รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น yingsakfood variety
I prepare the fried chicken first. This is a ground pepper. เราใส่พริกไทยป่นลงไปสักก่อนนะคุณผู้ชม ซอสปรุงรส seasoning sauce Healthy Boy brand ใส่ลงไปนิดหน่อย Seasoning sauce ground pepper ซอสปรุงรสแล้วก็พริกไทยป่น ถ้ามีเวลาก็หมักไว้ซะก่อนนะคุณผู้ชม If you have time, you marinate the chicken like this for a while. Before deep fry, we use tempura flour Goki brand product from Thailand. ใช้แป้งประกอบอาหารตราโกกิคุณผู้ชม 1 ซอง น้ำมันอุ่นจนร้อน แน่นอนวันนี้ใช้ Nutribun Emerald Brand เสร็จแล้วจัดการทอดวิธีการก็ง่ายมาก so easy. You just dip in the dry flour, tempura flour, and fry. Drain. หลังจากนี้ไปเราจะทำซอสพริกไทยดำ Serve with black pepper sauce. For the next step, we're going to make a sauce. Black pepper sauce for the deep fried chicken also very easy. ซอสพริกไทยดำสำหรับไก่ทอดของเราก็ทำแบบง่ายๆนะคุณผู้ชม Butter, onion สองอย่างนี้นะคุณผู้ชม Two kind. Fry until good smell. ใจเย็นๆนะคุณผู้ชมมันต้องหอมจริงๆซะก่อน Okay, now very good smell already. I use black pepper stir fry sauce Mac Chop ซอสผัดพริกไทยดำตราแม็กชับใส่ไปหน่อยเดียว Only one bottle. Mix together and a little bit water.
The color is a little bit brown and the taste, the flavor is excellent. สีมันสวยกำลังดีเลยนะคุณผู้ชม เอาละเรียบร้อย finish already. Very easy ง่ายนะคุณผู้ชม So you want to see, right, how to serve? คุณผู้ชมคงอยากเห็นแล้วสิว่า เอ๊ะ รวมกันเป็นจานได้อย่างไรใช่ไหมครับ ข้างๆจานก็ควรจะมีสลัดนิดนึงเพื่อสุขภาพ For the side dish, I prepare cucumber salad for your health. A little bit soybean sauce. ซีอิ๊วขาวนิดนึง Today I use Healthy Boy brand. Sugar, lemon juice or lime juice. น้ำมะนาวกับน้ำตาลทรายนิดนึง Mix together. Finish, very easy. And cucumber, or maybe you can use zucchini. ใส่แตงกวาลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน Dry prawn, onion, oh sorry, shallot กุ้งแห้ง หอมแดง bird eye chili and roast or deep fry cashew nut. เม็ดมะม่วงหิมพานต์จะอบหรือจะทอดก็ได้ Oh, finish already my salad. Spicy and delicious and very easy for business. It's great. เสร็จเรียบร้อย Remember, we still have sauce, black pepper, just only top a little bit on the deep fried chicken. Finish already for the meal, maybe for lunch or maybe a very quick dinner. ได้ทุกมื้อนะคุณผู้ชม จะเป็นกลางวันหรือมื้อเย็นที่รีบด่วนก็โอเคใช่ไหมครับ
เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น yingsakfood variety
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com